อาจจะเยอะนิดนึง
เออ
แต่ว่ายังโสดอยู่
เออ
ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
เมืองกมลชัยก็ต้องซื้อกมลชัยเพราะว่าเป็น
กับมนไส้
เออ
เมืองกมลชัย
วันถอด
เอาพระราชากับพระราชินีชื่อหยังนี่โอ
อันนี้บ่
เออเจ้าพระเจ้าเจ้าเมียงนี่เจ้าเมียงชื่อหยังเอา
เจ้าเมียง
เจ้าเมืองมึงแม่งคือลืมขึ้นป่ะทำการบ้าน
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวได้จะฟังเนาะ
ทวีศักดิ์ติ
เออเอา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 ปรึกษากัน
ปรึกษากันปรึกษากันข้าเดียว
เออเออเออเอาเอา
ก่อนเออ พี่น้องอย่าพึ่งกันใจเย็นเด้อผู้ฟังล้ำอยู่หนาหันเลยไอ้เพิ่นปรึกษากันก่อน
หมอลำอีหยังมา หมอลำอีหยังมา
บ่พี่น้องอยู่หนาหันใจเย็นนะครับเพิ่นปรึกษากัน
หมอหมอลำบ่ได้ซ้อมจะเฝ้า
จังซี่แหล้วหมอลำถอด
ก่อนเออ
หมอลำถอดเนาะ
เออหมอลำถอดเนาะโอ้ยตาย
เมืองเมาคี
โอ้เอาเอา
เมาคี
มีมือเมืองเมาขี้
บอตอนนี้ท่านในหูหันเรื่องล่ำ
กู จะไม่ได้หวนต้นไม้
เออยัง
ไหม
บ่
มาล่ำเรื่องอีหยัง
เอาซื้อ
เมืองคิมหันคิมหัน
มาต่อกาวซื้อก่อนเอ้ยน้ำก่อนเด้อ
คิมหัน
เอาเรื่องที่เขาบอกกันไว้ล่ะ
เออเอา
นี่ท่านในทองเรื่องแก้ว
หน่าลิง
นาลิงครับพี่น้อง
โอ้แก้วนาลิง
แก้วนาลิงแก้วนามามันหลายแล้วเขาเบา
เออเอา
แก้วละลิง
เขาเบา
มัน
แกละ
เออ
ติไปซ้ำกับคณะอื่นนะ
มันแมนครับซ้ำเขา
ไปแม่เบียร์ไปเป็นลูกสาว
โอ้ยอย่ามา
เอาละพี่น้องเอ้ยนะ
อันไหนเป็น
บัดนี้พบกับนางเอกสาวเสียงใส
เออใส่ละเสียงชื่อใส่ชื่อใด
เสียงอะไรเฮีย
บอบอมันมันดีพดมันเสียงมันดูดีพด
อ๋อ โอ้เอาเอา
บ่ดูดีปะบ่ดูดีปะนั่นนางเอกเขา
อ๋อ
โอ้
นางเอกสาวกินโตคือยังเกียร์
น้องเบียร์วิภานัน
วิพานันท์
ไปแม่มาเร็ว
ไป
พี่พานครับ
ออกฉากออกฉากตุ้ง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 
ขอเสียงปรบมือครับพี่น้อง
เออพี่ฮอดนักเออเออลูกสาว
มา
ไป
เชิญเขาแล้ว
ออกจาก
ลูกสาวมาแต่เมียงจีนบ่นี่
แก้วนาลิงเด้อแก้วนาลิง
เอาเอา เอา เป็นอีหยัง
ลูกสาวมาแต่เมียงจีน
อยากแข่งกันเดียว
เอาอีหลามาแล้วบ่ลูก
ลูกหลานก็เป็นรอย
นางเอกแม่สัว
ละพ่อกับแม่รับได้ว่าลูกเป็นรอย
นางเอกคือเป็นง่อยเสด็จแม่ยับเขาอีกเสด็จแม่
มาอยู่ไก่แดนแม่เป็นไก่ขี้เดียดผู้หญิงแม่
นั่งยุกกลางนั่งยุกกลางนั่งยุกกลาง
พ่อก็ตีลูกจัง
เสด็จพี่อย่ารุนแรงกับลูกเท่าไหร่พี่คะ
นี่แหละลูกเอ้ย
เออเอา
อีหลากะใหญ่กาหนาบานมาแล้วตอนนี้สามสิบหกปี
ลูกก็เป็นจังสัน
เอา
สามสิบหก
เอายายตี
แก้วนาลิงเนาะ
ปีแล้ว
โอ้ดาลิ
ผัวกับบ่ทันได้มี
โอ้ยสำลังตัวเท่า
เป็นสร้างไปแล้วนาเป็นสร้าง
พ่อกับแม่นี่เห็นสมควร
ผมฉันผมฉันแต่ง
อย่าเป้าเว้าพ่อกับแม่นี่เห็นสมควรว่าลูกนี่
ควรจิมี
เป็นแสบเป็นสาวลูกควรสิมีครอบมี
เออเออ
แต่งไปคะแต่ง
ครัวอย่าเป้าเว้าควรสิมีครอบมีครัว
จะเป็นเขี้ยวลูกอะไร
ฟังพอจังเลยเออ
เพื่อที่ถือบนอแท่นแนว
เออ
เอ้า
ปกครองบัลลังก์ของพ่อของแม่
เสด็จพอคือมีนอไปค่ะ
เออ
นะ
มีนอ
มันโอ้ยมันบ่ได้เบิ่งว่าจักจักวงวง
เออ
เกิดท่านบ่
ลาเบิ้งแต่รถไฟบ๊อบ
เกิดท่านบ่กอเพชรเจ็ดสีนั่นเกิดท่านบ่
เออ
บังแต่รถไฟบ๊อบไปค่ะ
ลูกแม่เอ้ย
เออ
ฟังแม่เว้าฟังแม่เว้าหันไปดิ
เออเอา
เสด็จพอยัง
กูเมื่อย
เสด็จพอไหมคะอย่าต้องพยุงหัวแห้งไหม
กูเมื่อยน้ำเบื้องนี่ดิ
เถียงบ่เถียงบ่
คะ
<laughs>
ฟังแม่เว้า
ใจเย็นเพคะพระองค์ใจเย็นเพคะ
เสด็จพี่ขอโทษ
เอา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 
ลูกแม่เอ้ยพอก็
จีบลูกพระเอกก่อน
พอก็แม่เห็นสมควรในเจ้าอภิเษกสมรสกับเจ้าเมืองกับมุ่นชัยได้ลูก
โอ้กูเมื่อยน้ำลูก เฮ้ย
ลูกว่าจังได
พระเอกเขาไปเขา
<laughs>
เฒ่าว่าเฒ่าลูกก็ต้องอดเอาด้วยลูก
เถ่าไปคะเถ่าแห้งมองฉันมาแต่ง
เอาจังสิลูกเอ้ยถ้าลูกติว่าเขาเฒ่าให้ลูกคิดถึงทรัพย์สมบัติเขา
เออ
ตอนนี้เขามีรถมาสิ
บ่ได้ไปคะเถ่าบ่
อดเอาลูก
ฟังก่อนบักกอกสิลง
เมียก็พอเอา
ตอนนี้บ่ว่าสิเป็นรถมา
เออ
รถมา
บ่ว่าสิเป็นรีสอร์ท
รถมา รีสอร์ท
รีสอร์ท
บ่ว่าสิเป็นที่ทางติดถนนดำ
เออที่
อืม
ลูกเอ้ย
ถนนดำ
สมัยเฮาบ่ทันได้มีถนนดำเสด็จพี่
ลูกคิดเบิ่งดีๆสมมุติ
ขี่เกวียนเกวียนเกวียนเบน
แม่น
เกวียนเบน
สีขาวไปแต่ง วี ไอ พี เบาะอย่างดีเฮ็ดเป็นรถนอนทั้งหลัง
เออ
ดีได้ลูกเอ้ย
เออ
ถ้าลูกบ่เอาลอบปอกลอกเอาให้เบิด
เออ
เศษหัวทิ่มออกจากวังเอาแต่สมบัติก็ได้ลูก
เออ
มันบ่ดีนี่เพคะเสด็จพี่
อืม
มันดีมันต้องดี
เอาไปเอามาเอาไปมาเป็นมิดมิดนั่นนี่มิดนั่นนี่โอ้
มันต้องดีเพราะว่าอย่างที่เจ้าชายองค์นี้พอได้ยินข่าวมาหลายปีแล้ว
เออ
เป็นคนที่จิตใจบ่ค่อยดีปานใด
มอมฉันมาแต่งนะคะมอมฉันมาแต่ง
บ่เป็นหยังคือว่ามันบ่บาป
เออ
ขันกับองค์ชายองค์นี้บ่บาป
มอมฉันมาแต่งนะคะมอมฉันกับ
ให้มันเลยพ่อให้มันเลย
บ่ได้ได้ลูก
มัน
จะเป่าหายพอเขาหักลูกเขาจะหอมแก้มลูกได้พอน่ะ
เอาจิ โอ้ยปากนี่
บ่บ่หอมบ่หอม
หายจะได้บอกสิขากันอยู่บางอันนี่
พ่อกับแม่นี่ก็ซ้ำใหม่ไก่ฟังนางไก่
ฮอดบทสวกแล้ว
ฟังแม่ฟังแม่
ห่วย
ฟังแม่
พ่อกับแม่ก็ซ้ำใหม่ไก่ฟังนางไก่ห่วยสิไป
เสด็จแม่นางไก่ได้ไหมคะ
ฟังแม่ก่อนให้เขาบอกก่อน
ลูกคือมันเถอะ
ว่าไปแม่นั่นว่าไป
เออ
เออ
แม่อยากให้เจ้ามีครอบมีครัว
เออ
เออ
มีหลานมีเหลนให้พ่อกับแม่เลี้ยงนะลูกเอ้ย
โอ้ยเถาปานนี้มอมฉันมาอยากมีลูก มอมฉันมาอยากมีลูก
แต่ว่าเราก็สิหัวหลานเนี่ยจักหน่อยไม่เป็น
พระเอกเขา
โอ้ว่าจุด
เถาเถาหนาคือเกียรติอีโมเนี่ยนะไม่ค่ะมอมฉัน
โอ้ยายเข็มโอ้ย
มอมฉันมาแต่ง
เพื่อบ้าน
ยายเข็มโดนเต็มเต็ม
เพื่อบ้านเพื่อเมืองเฮาลูก
โอ้ยบันเมืองกระซ้างมันเถาไปค่ะมอมฉันมาแต่งพระเอกเขา
มึงสิแต่งหรือบ่แต่ง
แต่งไหมคะ
เออ
นั่นแหละลูกเอ้ย
เออ
เดี๋ยวพ่อสิส่งสารไปทางเมืองกมลชัย เพื่อสิให้ส่งเครื่องบรรณาการ เพื่อสิมาสู่ขอลูก
เออ
ลูกเตรียมตัวได้ลูกเด้อ
เออ
ถึงสิทุกข์ใจถึงสินักใจไปได้ก็ต้องเอา เพราะว่า
พ่อกับแม่อยากสำบายลูก
พ่อกับแม่ก็อยากสำบาย ปอกลอกเอาลูกปอกลอกเอาเบ้าเอาให้เบิดทรัพย์สมบัติมีเท่าใดปอกลอกให้เบิด
โอ้ยโทรศัพท์เต็มมันกับบุหัวจักอันนี้เนาะ เจ้าหัวยังไง
ยังไปแอดรอปให้กันเอา
เอ็ดเราไปกันเด้อ
แปดแปดนาทีละเตี้ย
เออ
บ่
เจ็ดนาที
ยังโทรศัพท์เขาเต็ม
เอาไม่ก่อนให้มัน
โทรศัพท์เขาเต็มเหลือโตนเขาแหน่
เอาตามนั้นมันมีมาวันที่สามสิบสองเดือนยี
แม่งบ่บัดนี้สิได้แต่ง
อย่าลืมเด้อลูกเด้อ
แม่มึงบาดนี้
มื้อใดเนาะ
อ่ามอมฉันสิบ่เฒ่ากันดีไหมคะ
อืม
ขึ้นสิบหกค่ำบ่นี่
มอมฉันบ่อยากเฒ่าได้ไหมคะ
ขึ้นสิบหกค่ำเดือนยี่สิบ
คือที่หกคำเดือนยี่สิบ
สิบหกคำเดือนสิบเอ็ด
เออ ปากันลำเลียงกัน
จัก
แก้วนาลิง
แก้ว
แค่นั้น
แต่ข่อยมานั่งอยู่นี่ข่อยได้เป็น
นาลี
เดี๋ยว
นางเอกแบบ
ยืมเพื่อนเป็นกัน
เอาละในเมื่อเป็นจังสันแล้ว ทหารเอกเขากับบ่ฮอดแล้วทหารเอกเขา
ได้พระเอกแล้วว่ะ โอ้ทหารเอกพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทหารเอก
เจ้าได้เป็นทหารเอกไอ้
เอามากบ่ฮู้
อามาตต้น
ดีใจวะทหารเลยบ่ เออทหารเอก
อามาตกมลชัย
ทหารเอก เอาละ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เออมาแล้วบ้านนี้อ้าว
เอาละทหารเอ้ย
ว่าจังไรครับท่าน พ่อพญาฮอดดี
เออ
เออ
เอาละทหารเอ้ย
เออ
ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาได้คุยกับลูกสาวของเฮาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ผ่านครับ
เฮาว่าเสียท่านทหารเอกนี่ส่งสารไปยังเมืองกมลชัย เพื่อสิให้เมืองกมลชัย แต่งสิ่งแต่งของ
เครื่องบรรณาการ
บ่ว่าสิเป็นเครื่องบรรณาการเขาของเครื่องใส่แก้วแหวนเงิน
แป๊บนึงไหมคะบรรณาการแปลงว่าหยังไปคะ
อย่าเฝ้าเบา
มันสิลง
เล็กหน่อยอยู่ซื่อ
แต่งสิ่งแต่งของเครื่องบรรณาการแก้วแหวนเงินทอง ประมาณสองร้อยกว่าเกียน
มีมึงบัน
มันเขาต้องบอกลอกให้เบิดดิ สองร้อยกว่าเกียน
ๆเบื้องหน้าลูกจะของ
เพื่อสิมา
สมบัติเข้า
สู่ขอลูกของเรา
เออ
เอาละอย่าใส่อยู่เลย
เตยบ่
ท่านทหารเอกเอ้ย
เอา
เอาเช้าจันทร์กระโกบครับอาจารย์
เอาอาจารย์ครับโอ้ยจะกวางอยู่อะเต้ยมาดิเต้ยเข้ามาดิเอา
เต้ยเขา
มันสิจบจังไหนนี่เอา อี พี สองวะ
เตยเขาอยู่
มี
เอาเตยเตยเตย
อี พี สองเนาะ
แต่แต่อีพี่แรกเขาก็จะเอาตัวบอลลอดเลยนะครับ
บ่ทันได้ล่ำเลยกว่า
เอาบ้านล่ำอยู่
มีแต่เว้าเนาะ
ล่ำ
เออ
เอาเต็มอีกแล้วครับ
ล่ำก่อนล่ำก่อน
มาอีก
เอาลูกสาวพอ
ตายแล้วบัด
ห่วยคือโต๊ะมาอยู่นี่
เกินประทัดเนาะ
เอ้ย
ล่ำสู่พี่น้องเขาฟังนะลูก
บัด นี้ลูกลาเอ้ยแล้วบัดนี้
ลูกเอ้ย
จักสิเสือผู้ใด
ล่ำสู่พี่น้องเขาฟังลูก
เออตายแล้วบัดนี้
เอาก่อนทั้งศรีสะเกษกันเลยลูกทั้งบ้านของเขานั่นแหละ
นางเอกท่านใดก่อนอยู่
นางเอกก่อนบ่ออก
นางเอกหากวนมาพ่อ
เอาเอาก่อน
พี่น้องเอ้ยสำหรับ
ประจำเอาก่อนประจำใจ
ตายเรื่องบัดนี้
ล่ำเป็นบ่
จิบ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 
ล่ำบ่เป็นบ่
เบ้าเอาลูก
โอ้ย
เดี๋ยวได้ให้ล่ำมาเจ้าจะให้ล่ำคือให้ล่ำนี่
ไอ้ล่ำล่ำ
ล่ำ
มาดูเขาลำเรื่องอะไรกัน
ลำเลียง
แล้วไผไว้แก้วนามาแล้วเกิดมาบ่มีหมอ ไอ้เราจะได้ต่อกัน
หมอลำซ้ำกัน
อีกแจ็คสองอีกแจ็คสอง
อันพี่น้องนะฮะใจเย็นนะครับเดี๋ยวคนจีล่ำยังไง
น้อง
อันล่ำเลียงอันแก้วนาลิงค่ะแต่ว่า
มันบ่ได้ก้อนนี้มันได้แต่ก้อนอื่น
เสียดายอยู่ เสียดายอยู่ที่จริงเขาซ้อมมาดีแล้วล่ะ
ค่ะ
เขาซ้อมมาดีแล้วแต่ว่ามันกดดันสื่อมวลชนหลาย
ค่ะ
โอ้
จะได้กับขอโทษขออภัยพี่น้อง
เออ
ข้าได้ท่านเจ้าภาพ
ให้ล่ำก่อนให้ล่ำก่อนนึกได้แล้ว
ขึ้นได้แล้วเอา
เอาเอาเอาขันเอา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 อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเอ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 า
ได้แล้ว
เอาลูกเข้า
จะขายหน้าขายตาได้ประกอบกูลงหัวเลย
โอ้โหเลย
มังหันมังหันห่อนหมอยมัน
อ่ะอ่ะอ่ะเอาก้อนใหม่ได้บัดนี้
ตอนไหม
โอ้ก่อนไหม
ลาจังว่าเปิดผ้ามันกังแจ้งสว่างแสงกระบองเอ้ยให้พี่หันมา มองเบิ่งอีนางแน่เด้ออายเบิ่งอีนางแน่เด้ออาย
เอาสำหรับคลิปนี้
เอออ่ะเชอะ
ขอบคุณครับ
เอออ่ะอ่ะไปเออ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 
จักสิฟังกูได้แล้ววันนี้
เออ
เอ้ยวัดวัด
ไม่ได้เป็นเครื่องสั่งสาวเจ้าบ้านเอ้ย
กูไปแล้วกันดิ
เป็นละสาวเต้นยิ้ม
เออ
จะเป็นละสาวเต้นยิ้ม
เออ
ไม่เห็นมีการตอบ
แม่พญาเนี่ยมาเสียงจากเสียงฟาว
ไล่ออก
โอเคครับพี่น้องคลิปนี้พ่อสนิทครับก็คลิปหน้าพอกันไหมครับ
เป็นการไป